สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเพจที่ดินนครนายกนครนายกเรียลเอสเตทนะครับวันนี้พวกผมนะครับทีมงานเพจ ที่ดินนครนายกนครนายกเรียลเอสเตทนะครับมีความยินดีอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่จะพาคุณลูกค้าทุกท่านแฟนเพจทุกคนนะครับที่กำลังมองหาที่ดินนครนายกอยู่นะครับ ที่ดินที่ผมพูดถึงเนี่ยคือที่ดินด้านหลังผมเลยนะครับ ก็คือที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นเนื้อที่ขนาด 10 ไร่ 10 ไร่นะครับ3งาน 16 ตารางวานะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นเอกสารโฉนดครุฑแดงนะครับนส4นะครับ พื้นที่ที่ตั้งของที่ดินเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลเขาพระนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก นะครับ แล้วก็ราคาบอกกันเลยนะครับ ราคาขายยกแปลงพร้อมโอนนะครับ อยู่ที่ 10,800,000 บาทนะครับ เฉลี่ยแล้วประมาณละไร่ละ 1 ล้านนะครับ ก็ราคานี้ก็คือพร้อมโอนนะครับ คือที่ดินแปลงนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือ มันมีถนนคอนกรีตมาถึงหน้าที่ดินเลยนะครับ แล้วจากถนนคอนกรีตไปถึงถนนลาดยางเนี่ย ลาดยางชนบทเนี่ย นะครับ ประมาณแค่ประมาณสัก30 เมตรถึง 40 เมตรนะครับ เห็นมอไซค์วิ่งอยู่นะครับ คือบริเวณที่มี ถนนแล้วนะครับ ถนนลาดยาง มาถึงที่ดินเนี่ยที่ดินแปลงนี้นะครับ เจ้าของเนี่ยเขาได้ทำรั้วล้อมรอบไว้หมดแล้วนะครับ เป็นรั้วลวดหนามนะครับ เสาขนาด 2 เมตร หน้ากว้าง 4 นิ้วนะครับ ล้อมรอบอย่างเงี้ยลักษณะนี้นะครับลวดหนามเนี่ยรอบที่ดินเลย ทั้ง 10 กว่าไร่เนี่ย10 ไร่กว่าเนี่ยก็คือ มีแบบเนี้ยรอบที่ดินเลย แล้วที่ดินแปลงเนี้ย เอกลักษณ์มันคือมันจะเป็นเหมือนป่าเลยเมื่อกี้ผมเดินสำรวจเนี่ย มีแต่ป่าเข้าไปเนี่ยมีแต่ความแบบเหมือนป่าคือผมอยากจะนำเสนอว่าผมมาขายป่า ที่ดินที่เป็นป่าใครชอบเชิงธรรมชาตินะครับ ปรับเกลี่ยหน้าที่ดินเอาวัชพืชออกในส่วนที่ไม่ใช้เอาต้นไม้ใหญ่เหลือไว้เนี่ยสวยงามนะครับ โอเค เดี๋ยว มาดูระยะคร่าวๆของที่ดินแปลงนี้ก่อนแล้วกันนะที่ดินแปลงนี้นะครับ ปรากฏตามที่ผมนำเอกสารขึ้นเลยนะครับ ก็คือมันจะออกเป็นแนวคล้ายๆแบบสามเหลี่ยมนิดนึงนะครับ ด้านหน้าที่ดินจะแหลมไปยังท้ายที่ดินกว้างๆนะครับ ก็จะมีเนื้อที่ตามที่ผมบอกเลยนะคือ จะมีระยะ 50 เมตรนะครับ ด้านหน้าที่ดินนะครับ ด้านหน้าที่ดินฝั่งที่ติดถนนเนี่ย 50 เมตร ถ้ามองไปด้านหน้าที่ดินทางขวาเนี่ยก็จะยาวประมาณ 200 เมตร ทางซ้ายเนี่ยก็จะยาวประมาณ200กว่าเมตร210 เมตรนะครับแล้วก็มีรอยหยักนิดนึงนะครับเป็นมุม ส่วนด้านท้ายที่ดินเนี่ย135 เมตร คราวนี้ เราไปดูในที่ดินกันดีกว่านะครับคือตรงนี้ประตูผมเปิดไม่ได้เดี๋ยวผมจะเดินเลาะแบบนี้ก่อนเพราะมันเป็นถนนสาธารณะนะบริเวณนี้จะมีเพื่อนบ้านนะครับเป็นชุมชน นะครับแนวเขตที่ดินทางขวามือนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินเลาะแล้วไปเข้าประมาณสัก เดินไปสักประมาณสัก50 เมตรนะครับจะมีทางเข้าเดี๋ยวเลาะลวดหนามเข้าไปนะครับ คือถ้าจะสังเกตก็คือที่ดินแปลงนี้มันเป็นป่า ผมพยายามจะเจออะไรแล้วผมก็พยายามพูดนะว่ามันเป็นต้นอะไรบ้างนะครับแต่ว่าอาจจะพูดไม่หมดนะอย่างที่เห็นณตอนนี้ก็คือเห็นต้นสัก นะครับต้นสัก ไม้มูลค่าเนาะต้นสักนะครับ ต้นสักนับด้วยสายตาก็ประมาณสัก10 ต้นนะครับต้นสัก ก็จะมีไม้ผลด้วยนะครับมีพวกมะม่วง อันนี้ก็มะม่วงแก้วนะครับขนาดต้นมะม่วงเนี่ยก็คือมีอายุแล้วนะครับเป็นไม้คือมันเป็นไม้ใหญ่ในพื้นที่เลยนะครับ ก็ให้ผลแล้วนะครับเพราะว่า คนที่ดูแลพื้นที่เขาก็จะมาห่อหุ้มไว้นะครับ สามารถใช้รับประทานแล้วก็ สร้างรายได้ให้ได้นะครับ ก็เดินตามมาเรื่อยๆนะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยพยายามจะเพิ่งกดข้ามนะครับลองเข้าไปดูในพื้นที่ในที่ดินกันก่อนว่า ภายในเนี่ย มีต้นไม้อะไรบ้างบริเวณทางขวานี่คือที่ดินหมดเลยนะ คือพอกล้องแผนเข้าไปก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะมีความเป็นป่า นะครับต้นไม้ใหญ่แซม เกือบทุกพื้นที่เลยนะครับ ยังมีเยอะครับแต่ตามมานะครับ เดี๋ยวผมจะเดินจากหน้าที่ดินนะแล้วทะลุผ่านกลางที่ดิน แล้วก็เลยไปท้ายที่ดินซึ่งท้ายที่ดินเนี่ยมันจะเป็นทุ่งนา นะครับพอมันเป็นทุ่งนามันจะมีแบบวิวที่เปิดกว้างนะครับ อีกอย่างผมลืมบอกไปนะ ด้านหลังกล้องหรือบริเวณถนนน่ะมันคือทิศเหนือนะครับเป็นเทือกเขาภูเขาพระ นะครับเดี๋ยวใส่ภาพถ่ายทางอากาศลงไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็คงจะเห็นว่าด้านนั้นคือทิศเหนือนะครับ ทำเลที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็จะใช้เวลาในการเดินทางเนี่ย จากฟิวเจอร์นะครับถ้าเทียบจากกรุงเทพนะฟิวเจอร์เนี่ย80 กิโลเมตรนะครับใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆห่างจาก ที่ดินแปลงนี้ห่างจากตัวเมืองนครนายกนะครับซึ่งเป็นศูนย์ราชการ โรงพยาบาลอะไรเนี่ยประมาณสัก10 กิโลเมตรห่างจากสถานที่ท่องเที่ยวประมาณ30 กิโลเมตรและห่างจากสถานที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเตรียมทหารโรงเรียนนายร้อยประมาณสัก 5-10 กิโลเมตรนะครับ คราวนี้เราก็เข้าไปดูที่ดินครับก็ขออนุญาตเจ้าของที่ดินนะครับมุดรั้วแล้วกันนะครับ ก็มันก็จะมีมันเป็นทางที่คนดูแลเขาใช้เดินใช้ตรวจสอบที่ดินอยู่นะครับ คือที่ผมเห็นหลักๆเลยก็จะมีต้นสักต้นยางเนี่ยครับอย่างขวามือของผมตอนนี้คือต้นยางเลย นะครับมีความสูงว่า <laughs> ต้นยางต้นนี้น่าจะต่ำไม่ต่ำกว่า20 ปีนะครับ ซึ่งมีต้นลักษณะนี้ครับต้นไม้ยางสูงประมาณนี้ประมาณสัก 20-30 ต้นนะครับ ผมชอบในความเป็นป่าถ้าใครรู้สึกว่ามีที่สัก10 ไร่แล้วปลูกป่า ให้มันเป็นป่า มีความร่มรื่นอ่ะ เยอะแล้วผมเชื่อว่ามันมีมูลค่า ในตัวมันนะครับต้นไม้นะครับพอมองไปทางซ้ายทางขวาเนี่ยก็มีแต่ความเป็นสีเขียว ต้นยางมองไปเห็นไหนก็ต้นยางต้นยางต้นยาง นะครับมันจะมีกอไผ่บ้างนะครับ มีไม้อย่างอื่นซึ่งผมอาจจะให้ข้อมูลไม่ได้นะถ้าใครมีความรู้ด้านเรื่องต้นไม้ก็น่าจะรู้ว่ามันคือต้นอะไรนะครับตรงนั้นก็จะมีต้นตาลอีก2ต้นนะครับ ต้นตาลคู่นะฮะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แบบว่าบางคนเขาให้ความสำคัญนะครับ ตาลอยู่เป็นคู่มันก็เหมือน มีความสุขนะครับ คือ พวกสัตว์ป่ามันก็พอมีนะไม่ว่าจะเป็นลอกกระรอกกระแตผมเห็นรังมันอยู่นะครับแล้วก็ วิ่งกระโดดไปกระโดดมาอยู่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับถ้าเห็นแล้วจะให้กล้องจับภาพให้ทันเนาะ นะครับอันนี้ก็เดินทะลุมาได้ประมาณสักครึ่งหนึ่งของที่ดินแล้ว นะครับ กล้องก็ผมพยายามให้ตากล้องเนี่ย สาดกล้องไปเรื่อยๆเพื่อดูบริเวณต้นไม้ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับเพื่อจะได้ดูว่า มีต้นไม้อะไรบ้างผมใช้คำว่ามันเป็นป่าแล้วกัน นะครับและให้ความสัมพันธ์กับต้นไม้ใหญ่เพราะต้นไม้ขนาดเล็กเนี่ยมันเหมือนมันผมก็ไม่ทราบว่ามันต้นอะไรบ้างแต่ก็คงเป็นผลผลิตจากต้นใหญ่ๆเนี่ยแหละนะครับ อาจจะเป็นต้นอ่อนของมันนะครับผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ คือมันมีความหนาแน่นของพืชพันธุ์และผลไม้ ใช้ผลไม้ไม่ได้ดิมันแทบไม่มีผลไม้นะมันเป็นไม้ป่า ไม้ป่าอย่างเดียวเลยนะครับมองไปเนี่ยก็คือเรามองไม่เห็นแนวรั้วของที่ดินแล้วเพราะมันแน่นไปด้วยพืชพันธุ์แน่นไปด้วยป่านะครับ แล้วผมต้องขออภัยด้วยนะครับบางครั้งเสียงเดินเนี่ยมันจะเหยียบย่ำใบไม้แล้วมันอาจจะแบบ รำคาญหูนะครับแต่ว่า <laughs> ก็ต้องขออภัยเพราะมันเต็มไปด้วยป่าแล้วก็มีแต่ใบไม้แห้งเต็มพื้นไปหมดเลยนะครับ คือมันเป็นการสะสมมาเวลานานนะผมมองไปถ้าต้นไม้ใหญ่ที่เด่นชัดคือต้นยางยืนยันว่าเป็นต้นยางถ้าไม้ผลไม้ที่ยังพอมีก็เห็นว่ามีต้นมะม่วง ต้นตาลนะครับที่เป็นผลไม้ที่กินได้นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณอีกสัก ค่อนหนึ่งแล้วนะครับประมาณสัก30 เมตรเราจะถึงท้ายไร่แล้ว นะครับแล้วเราไปดูบริเวณท้ายไร่แก้ไขท้ายที่ดินกันว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ท้ายที่ดินนะ ผมเดินลักษณะเหมือนทะแยงมุมนะจากมุมมุมหนึ่งมาอีกมุมมุมหนึ่งนะครับ ไม่ได้เดินผ่ากลางมาเท่าไหร่นะครับเดินเหมือนผ่ากลางแหละแต่เหมือนทะแยงมุมอะนะครับ จากมุมนู้นมาสู่มุมท้ายที่ดินที่ไกลที่สุดนะครับ บริเวณด้านท้ายที่ดินเนี่ยนะครับมันก็จะมีบ่อนะครับลึกประมาณสัก2 เมตรนะครับแต่ปัจจุบันไม่มีน้ำนะมันเป็นหน้าแล้งนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ลองลงไปเหยียบย่ำดูปรากฏว่าดินก็ยังชื้นอยู่นะครับ น้ำก็อาจจะยัง เพิ่งเหือดแห้งไปนะครับแล้วถ้าเป็นช่วงหน้าฝนยืนยันว่ามีน้ำแน่นอนนะครับ ยืนยันว่ามีน้ำ อ่ะนี่ครับบ่อที่ผมพูดถึงเนี่ยอยู่ซ้ายมือนะครับจะพาลงไป พอถึงบ่อปุ๊บก็จะถึงท้ายที่ดินแล้ว ใครชอบความเป็นป่าของ แบบว่าเรียกหาที่ดินที่มันแบบมีต้นไม้เยอะๆต้นไม้แบบเต็มเพียบพร้อม แต่ก็ต้องยอมรับนะว่า จะต้องมีการเท่าถางมานิดนึงเพื่อถ้าจะอยู่อาศัยนะครับแต่ถ้าเราอยากปล่อยให้มันเป็นป่าไปให้มันโตอีกได้ซื้อทิ้งไว้อีกก็ได้นะครับ ไม่มีใครทำลายอยู่แล้วนะครับ นี่ครับทางซ้ายทางนี้คือบ่อ นี่ นะครับบ่อเนี่ยก็ประมาณสัก 200 ตารางวานะครับ2 งาน นะครับ ประมาณนั้นนะครับเป็นพื้นที่บ่อ แล้วก็ ในช่วงหน้าน้ำมีน้ำแน่นอนนะครับยืนยันจากคนดูแลเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราเดินทะลุท้ายไร่ไปดู ท้ายไร่ดีกว่าดูท้ายที่ดินนะครับว่าวิวทิวทัศน์เป็นอย่างไรนะครับ แนวบ่อแนวขอบบ่อฝั่งนี้นะครับมันก็จะ มีพื้นที่ที่เป็นแนวรั้วเนี่ยประมาณสัก2 เมตรนะบ่อมันไม่ได้อยู่ติดแนวเขตพอดีนะครับ ก็เว้นให้มีช่องทางในการที่จะแบ่งแนวเขตอยู่นะครับไม่เกิดการ ไปเบียดบังที่ดินแปลงอื่นเนาะด้วยความว่าที่ดินแปลงนี้มันล้อมรั้วไว้อยู่แล้วครับ แนวเขตไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ อย่างเงี้ยอย่างตรงนี้ก็จะมีรั้วมีแนวชัดเจนเลยนะครับอันนี้ท้ายไร่แล้วนะท้ายที่ดินแล้วนะครับ นี่ตรงนี้คือเป็นมุมในมุมสุดเลยของที่ดิน นะครับมุมสุดของที่ดินตรงนี้ผมยืนอยู่เนี่ยนะครับรั้วจะมาประจบกันตรงนี้ แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูว่าแนวหลังที่ดินเนี่ยมันก็ยัง มีความเป็นทุ่งนาแล้วก็จะมองเห็นชุมชนอยู่นะครับ คือถ้ามันเป็นหน้าทำนาเนาะมันก็คงจะเห็นในความเขียวขจีของทุ่งนานะครับอันนี้คือแนวท้ายที่ดินเลยนะครับ ที่ดินเราอยู่แค่ตรงนี้นะนั่นแหละนะครับ บริเวณตรงนี้เลยนะครับแนวที่ดินเรามันจะมีรั้วชัดเจน คือถ้าใครที่มีโอกาสมาดูที่ดินนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะถ้าใครที่ชื่นชอบพันไม้ก็จะเดินชมนกชมไม้ไปเรื่อย จนรู้สึกว่าเอ้ยมันมีต้นไม้เยอะมากนะครับ ผมอธิบายเรื่องไม้ไม่หมดผมพยายามพูดถึงต้นไม้ที่ใหญ่ๆเด่นๆรายละเอียดปลีกย่อยที่แบบว่าเจอต้นเล็กต้นน้อยต้นนี้อาจจะให้ข้อมูลไม่ครบนะครับต้องขออภัย สำหรับแปลงนี้เป็นแปลงหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และถ้าสนใจแปลงนี้ติดต่อมานะครับพร้อมจะนำดูที่ดินเสมอ มีอะไรผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับต้องลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ